ปีกแห่งการตรัสรู้สัญลักษณ์ครุฑถลาและเจดีย์แห่งมรรคผล ณ อารามอยุธยา ที่อ่างทอง วัดศรีมหาโพธิ์ซ่อนสัญลักษณ์แห่งอำนาจและการหลุดพ้นไว้ในสถาปัตยกรรมโบราณ หน้าบันศาลาเก่าประดับด้วยครุฑถลาสามมิติ ผู้ทรงพลัง นี่คือสัญลักษณ์ของอิสรภาพเหนือกิเลส และการก้าวข้ามอุปสรรคดุจพญาครุฑที่โผบิน เบื้องหลังคือเจดีย์ที่ตั้งตระหง่านเปรียบดั่งบันไดแห่งมรรคผลที่นำทางสู่การตรัสรู้ ผู้คนมาสักการะเพื่อขอพรให้มีอำนาจบารมีและสติปัญญาในการก้าวข้ามทุกปัญหา
หนังสือมูอย่างเจ้าสัว รวมทุกพิธีกรรมจีน เข้าใจง่าย ทำตามได้จริง
ลูกสะกดพระพิราบ เครื่องรางหนึ่งเดียวในไทย เทวาสุคน หอมระดับเทพ สบู่น้ำมนต์อาบให้คุณเป็นมงคลได้ทุกวัน